JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 กลับมาอีกระลอกสอง เด็กๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เด็กๆ อยากมาโรงเรียนกันใช่ไหมเอ่ย อยู่บ้านเหงาใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร อยู่บ้านของเราปลอดภัยที่สุดนะคะ ถึงโรงเรียนจะหยุดแต่การเรียนของเราไม่หยุดนะคะ ครูฝนเลยจะพานักเรียนไปเรียนรู้ทางออนไลน์กัน ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ เรามาทบทวนหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ ก็คือหลัก10หลักหน่วยกันก่อนค่ะ เด็กๆยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะว่าครั้งที่แล้ว เราเรียนไปแล้วแล้วก็เด็กๆทำแบบฝึกหัดมาส่งครูฝนแล้วบ้างนะคะ ดังนั้นวันนี้ครูฝนขอทบทวนอีกสักครั้งนะคะ เพื่อความเข้าใจนะคะ หลัก10และหลักหน่วยนะคะ ตัวอย่างวันนี้คือเลข 26 ค่ะ 2 อยู่ในหลัก 10 6 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ 2 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 20 6 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 6 นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ คือเลข 32 ค่ะ 3 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 30 ค่ะ 2 อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับ 2 นั่นเองค่ะ หลังจากที่เรานะคะทบทวนไปแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มเรียนกันเลย เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คือการเปรียบเทียบจำนวน 21 ถึง 100 นั่นเองค่ะ การเปรียบเทียบจำนวนนะคะครูฝนแบ่งย่อยออกให้นักเรียนมาเป็น 2 เรื่องด้วยกันค่ะ เพื่อที่จะให้เด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่สับสนไม่งงนะคะ การเปรียบเทียบนะคะครูฝนแบ่งออกเป็น 2 อย่างคือ 1 การเปรียบเทียบจำนวน 2 จำนวนนะคะ ที่มีจำนวน 2 หลักกับจำนวน 3 หลักค่ะ ก็คือเปรียบเทียบ 2 หลักกับ 3 หลักนะคะ แล้วก็อันที่ 2 ก็คือเปรียบเทียบระหว่าง 2 จำนวน กับ 2 จำนวนค่ะ คือ 2 หลักนะคะ โดยเลขโดดในหลัก 10 นะคะ ไม่เท่ากัน ก็คือเลข 2 หลักแต่จำนวนเลขไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ เรื่องแรกค่ะ การเปรียบเทียบจำนวน 2 จำนวนที่มีจำนวน 2 หลักกับจำนวน 3 หลักค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกค่ะ คือเลข 85 กับ 100 ใช่ไหมคะ ครูฝนก็จะให้นักเรียนนะคะ เปรียบเทียบ 2 จำนวนนี้นะคะ พร้อมบอกเหตุผลว่า จำนวนใดมากกว่าและจำนวนใดน้อยกว่านะคะ ระหว่าง 85 กับ 100 ครูฝนเชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่นอนค่ะ ป้าต่อมาค่ะ เมื่อกี้นะคะ 100 กับ 85 ใช่ไหมคะ อันไหนมากกว่าคะ 100 ใช่ไหมคะ 100 มากกว่า 85 หรือ 85 น้อยกว่า 100 นั่นเองค่ะ เราสามารถใช้เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าดังตัวอย่างในภาพได้เลยนะคะ เครื่องหมายมากกว่าก็จะหันไปทางเลขที่มากกว่าใช่ไหมคะ แล้วก็เครื่องหมายน้อยกว่าก็จะหัน ไปหาเครื่องหมายทางเลขที่น้อยกว่านั่นเองค่ะ หลักการจำของครูฝนนะคะ ที่ครูฝนเคยสอนเด็กๆในห้องเรียนก็คือ ฝั่งไหนมากกว่าเราจะอ้าปากเครื่องหมายไปหานั่นเองค่ะ เด็กๆจำง่ายๆเลย ฝั่งไหนมากกว่าอ้าปากไปหานะคะ จากตัวอย่างข้อเมื่อกี้นะคะ ระหว่างเลข 100 นะคะ กับ 85 100 มีจำนวนกี่หลักคะ 3 หลักใช่ไหมคะ เพราะมี 3 ตัว แล้วก็ 85 มีจำนวนกี่หลักคะ 2 หลัก เพราะมี 2 ตัวนั่นเองค่ะ จำนวน 3 หลักกับจำนวน 2 หลักอันไหนมากกว่ากันคะ ใช่ จำนวน 3 หลักนะคะ ก็ต้องมากกว่าจำนวน 2 หลักนะคะ สรุปการเปรียบเทียบจำนวน 2 จำนวนนะคะ ถ้าจำนวนหลักไม่เท่ากัน จำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่า จะมากกว่าอีก 1 จำนวนค่ะ ต่อมาค่ะ เรื่องที่2นะคะ การเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนที่มี2หลักเท่ากันนะคะ โดยเลขโดดในหลัก10ไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ ก็คือจะมี2หลักนะคะ เท่ากันทั้ง2หลักแต่เลขจะไม่เท่ากันนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ระหว่าง 25 กับ 49 ก็คือมี2หลักเท่ากันนะคะ แต่จำนวนตัวเลขไม่เท่ากันนั่นเองค่ะมาดูตัวอย่าง 25 ค่ะ 2 นะคะ อยู่ในหลัก 10 นะคะ 5 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ แล้วก็ 49 ค่ะ 4 อยู่ในหลักใดคะ เลข 4 ในหลัก 10 นะคะ 9 อยู่ในหลักหน่วยนั่นเองค่ะ ระหว่าง 25 กับ 49 นะคะ มาดูการเปรียบเทียบระหว่าง 49 กับ 25 นะคะ โดยใช้เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านั่นเองค่ะ ระหว่าง 49 กับ 25 ค่ะ อันไหนมากกว่าหรือน้อยกว่าค่ะ ถ้าเอา 49 ขึ้นก่อนนะคะ 49 ก็จะต้องบอกว่า 49 มากกว่า 25 นะคะ หรือถ้าเอา 25 ขึ้นก่อน 25 ก็จะต้องน้อยกว่า 49 นะคะ เด็กๆสามารถดูตัวอย่างในภาพได้เลยนะคะ การใช้เครื่องหมายนะคะ เหมือนเดิม ฝั่งไหนตัวเลขมากกว่าให้อ้าปากไปหานั่นเองค่ะ นี่คือหลักการจำง่ายๆเลยนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ คือ 64 กับ 84 ค่ะ 6 อยู่ในหลักใดคะ หลัก 10 นะคะ 4 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ แล้วก็เลข 84 ค่ะ 8 อยู่ในหลัก 10 นะคะ 4 อยู่ในหลักหน่วยนั่นเองค่ะ เราจะมาดูการเปรียบเทียบนะคะ โดยใช้คำว่าเครื่องมากกว่าหรือว่าน้อยกว่า แล้วก็การใช้เครื่องหมายนะคะมาดู 84 กันก่อนค่ะ ถ้าเอา 84 ขึ้นก่อนนะคะ 84 ก็จะมากกว่า 64 นะคะ แต่ถ้าเอา 64 ขึ้นก่อนนะคะ ก็จะเป็น 64 น้อยกว่า 84 นะคะ เครื่องหมายก็ตามในภาพเลยนะคะ หลักการจำก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นไงบ้างคะ เรียนไปแล้วเด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นไหมคะ เหมือนเดิมที่เราเรียนไปเลยค่ะ เทอมที่แล้ว แต่เทอมที่แล้วเราเรียนแค่1หลักใช่ไหมคะ แต่เทอมนี้เราก็เพิ่มมาเป็น2หลักแค่นั้นเองค่ะ ดังนั้นเรามาสรุปนะคะว่าวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างนะคะ เรื่องที่เราเรียนก็คือการเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนนั่นเองค่ะ ถ้าจำนวนหลักไม่เท่ากันนะคะจำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่า จะมากกว่าอีก1จำนวนค่ะ ถ้าจำนวนหลักเท่ากันนะคะ ให้พิจารณาเลขโดดในหลัก10ก่อนนะคะ เลขโดดในหลัก10ของจำนวนใดมากกว่าจำนวนนั้นก็จะมากกว่านั่นเองค่ะ ครูฝนเชื่อว่านักเรียนทำได้แน่นอนค่ะ เพื่อเป็นการทบทวนความเข้าใจนะคะ ครูฝนจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดของเรานะคะ ครูฝนจะให้นักเรียนนะคะ ไปหยิบแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่2มาค่ะ ให้เวลาไปหยิบมานะ เด็กๆเตรียมมาแล้วใช่ไหมคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่2 ดังนั้นนะคะครูฝนจะให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่54ค่ะ เปิดหรือยังคะ หน้าที่54นะคะ จะเป็นการให้เด็กๆนะคะ เปรียบเทียบจำนวน นะคะ 2จำนวนก็คือมี2หลักเท่ากัน มีตัวอย่างนะคะ เด็กๆเห็นตัวอย่างไหมคะ ในกรอบสีเขียวในหนังสือ เลข23กับ43ค่ะ ก็ให้เด็กๆเปรียบเทียบนะคะ โดยอันดับแรกเขาจะให้เด็กๆกระจายกันก่อนแต่ละหลักนะคะ แล้วอันสุดท้ายก็เปรียบเทียบว่าอันไหนมากกว่าหรือว่าน้อยกว่านั่นเองค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะหน้า55นะคะ ก็จะให้เด็กๆใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับนั่นเองค่ะ แล้วก็หน้าที่56นะคะ ก็จะระบายสีนะคะจำนวนที่มากกว่า60นะคะแต่ต้องน้อยกว่า90นะคะ ว่ามีเลขอะไรบ้าง แล้วก็ แบบฝึกหัดข้อที่4ค่ะ ระบายสีจำนวนที่น้อยกว่า50นะคะ แต่ต้องมากกว่า20 ก็คือระหว่าง20ถึง50 มีเลขอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ข้อที่5 เขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่อยู่ระหว่าง27ถึง33 ว่ามีเลขอะไรบ้างนะคะ27ถึง33 ระหว่างกลางนะมีเลขอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เลขที่มากกว่า78 แต่น้อยกว่า84 มีอะไรบ้างนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะ ว่าเด็กๆทำถูกต้องเหมือนตัวอย่างหรือไม่นะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งครูฝนทางออนไลน์ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าครูฝนตรวจทุกคนนะคะ ว่าใครส่งไม่ส่งครูฝนมีการเช็คชื่อให้ด้วยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ ครูฝนขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนอ่านหนังสือด้วยนะคะ เจอกันต่อไปครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day. And